ร้องว่าอะไร
เฮ้ยเพลงเมื่อกี้เนี่ย
ฉันติดยาจนเพื่อนฉันทนไม่ได้ พ่อและแม่ก็ไล่ออกจากบ้านไป ที่เลือกขายยาตรงนี้เพราะเห็นว่าทำเลดีกว่าที่ใด น้องเห็นพี่แล้วใจมันก็เต้นรัว ผู้คนอย่างพี่ดูน่ากลัวชอบคน
กูว่าไปเหอะไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยยา มีกัญชาหรือยาบ้าบ้างไหม กัญชาพี่มีอยู่มากมายมีคนเคยดูดแล้วตายเพราะเขานั้นเป็นภูมิแพ้ วันนี้พี่เอามาไม่อันตรายเชิญน้องเลือกตามสบายราคากันเองแน่แท้ พอบอกเอามาเอากี่อันมีให้เลือกเพลิดเพลินขอร้องให้น้องเลือกเดินโอ้มาใกล้ๆพี่จ๋าท่านกัญชาแต่อย่ามามากมาย
ไปเอา
เอาลืม
แต่น้องก็แค่จะบอกพี่ช่วยลดราคาหน่อยแล้วกัน
ตบมือตบมือหน่อยเร็ว ผมดูกองเชียร์สุดยอด
ปีนี่แวงชะแมงนี่
โอ้ยไม่
พี่น่าส่งเดอะ
เอาจบเอายังไม่จบเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะลดราคาให้3,000
เอาจับมือจับมือจับมือ
ฟองกัญชาอันนี้
เอายังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ
เฮ้ยยาวจังวะ
ขายแต่ลดราคาไม่ได้
เฮ้ยเพลงนี้12 นาที
กัญชาอันนี้พี่ซื้อจากที่ไหน นี่ดูได้สองทาง ในที่บอกจะลดราคาให้ไง
พอแล้วพอแล้ว
ก็บอกแล้วว่าลดราคาไม่ได้
พอแล้ว ไม่มามา
เอาตบมือให้น้องหน่อยตบมือให้น้องหน่อย
เฮ้ย